ติดตามข่าวที่นำเสนอไปแล้วได้ที่ www.thainews.prd.go.th
วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
สวทหนองคาย สื่อมวลชนท้องถิ่น สื่อสารอย่างสร้างสรรค์ สร้างสัมพันธ์กับมวลชน
คุณครับ คุณอาทิตย์ส่งต่อสิ่งดีๆมาให้ คุณน้ำก็ส่งต่อรอยยิ้มมาด้วย และคุณต้นไม้ส่งต่ออนาคตที่สดใส พวกเขาฝากเรามาส่งต่อให้คุณปตท.ไม่เคยหยุดจุดพลังเพื่อส่งต่อความสุขด้วยพลังงานทดแทนเพื่ออนาคต วิทยาศาสตร์เพื่อชีวิต และป่า2 ล้านไร่พร้อมพื้นที่สีเขียวเพื่ออากาศบริสุทธิ์ปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
45 ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคตปตท. Powering Life with Future Energy and Beyond ขับเคลื่อนทุกชีวิตด้วยพลังแห่งอนาคตท่ามกลางสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนแปลงทำให้ทั่วโลกมีความต้องการใช้พลังงานที่สูงขึ้นรวมถึงภาวะความตึงเครียดในหลายภูมิภาคของโลกยิ่งส่งผลต่อราคาพลังงานทั่วโลกที่ปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยประเทศไทยของเราเองมีการนำเข้าน้ำมันดิบเพื่อใช้ภายในประเทศถึง 80-90% จึงมีผลให้ราคาน้ำมันสำเร็จรูปมีราคาสูงขึ้นสอดคล้องกับราคาตลาดโลกและราคาพลังงานจะยังคงอยู่ในระดับสูงอีกต่อเนื่องซึ่งหนึ่งทางที่คนไทยเราจะรับมือกับสถานการณ์พลังงานขณะนี้ได้คือการร่วมมือร่วมใจประหยัดพลังงานทั้งน้ำมันและไฟฟ้าใช้อย่างคุ้มค่าให้มีประสิทธิภาพสูงสุดโดยนอกจากจะลดค่าใช้จ่ายของเราแล้วยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในภาพรวมของประเทศในช่วงวิกฤตพลังงานได้อีกด้วย 45 ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
สวทหนองคาย เชิญแสดงความคิดเห็นและฝากข่าวประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ ดังนี้ 1. ทางไปรษณีย์จาหน้าซองถึง สวทหนองคาย เลขที่ 71 หมู่ 4 ถนนหนองคาย โพนพิสัย ตำบลโพชัย อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย รหัสไปรษณีย์ 43000 2. ทางโทรศัพท์หมายเลข 042411609 3. ทางอีเมล radiothaink@gmail.com 4. ทาง Facebook Page สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดหนองคาย สวทหนองคาย สื่อสารอย่างสร้างสรรค์ สร้างสัมพันธ์กับมวลชน
เช็คฝุ่นได้แล้ววันนี้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน แห่งหนตำบลใด รู้ได้แค่ปลายนิ้ว ด้วยแอปพลิเคชัน Air 4 Thai สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android และ iOS หลังจากนั้นกดเข้าแอปพลิเคชัน Air 4 Thai โดยจะมี 2 รายการให้เลือก สถานการณ์คุณภาพอากาศโดยรวม และรายงานสถานการณ์ PM 2.5 กดเข้าไปที่รายงานสถานการณ์ PM 2.5 ก็จะเห็นพื้นที่ของเราที่เราอยู่ในปัจจุบันว่ามีลักษณะอากาศเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะขึ้นเหนือล่องใต้ตะวันออก ตะวันตก เราก็สามารถรู้ค่าฝุ่นละอองได้ทุกที่ โดยข้อมูลจะอัปเดตทุกชั่วโมง ว่าฝุ่น PM 2.5 มีสถานการณ์เป็นอย่างไร อย่าลืมนะครับ เช็คฝุ่น รู้ไว เข้าใจง่ายด้วยปลายนิ้ว ด้วยความปรารถนาดีจากสวทหนองคาย
จุดเริ่มต้นของการจุดพลังคืออะไร ความตั้งใจที่จะสร้างพลังงานที่มั่นคงให้คนไทย ความพร้อมที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตและรับมือกับวิกฤตที่เกิดขึ้น ความมุ่งมั่นที่จะสร้างอนาคตให้ไปไกลกว่าคำว่าพลังงาน คือพลังที่เชื่อมต่อคนไทยกับอนาคตที่ยั่งยืนตลอดมา 45 ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
สถาบันหลักของชาติประกอบด้วย ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาช้านาน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นเสาหลักในการสร้างชาติให้เป็นปึกแผ่น เป็นศูนย์รวมใจของปวงชนชาวไทย เป็นบ่อกเกิดของความรัก ความสามัคคีนำพาประเทศชาติให้ผ่านพ้นภัยนานาประการ สถาบันพระมหากษัตริย์จึงมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชนในทั่วทุกภูมิภาค โดยเฉพาะอย่างยิ่งในท้องถิ่นที่ห่างไกล ส่งผลให้มีการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกมิติ เป็นรากฐานให้ประเทศชาติมีความมั่นคง สืบมาจนถึงปัจจุบัน คุณกำลังรับฟังรายการ Share Story รายการดีๆ มีไว้เพื่อคุณ ดำเนินรายการโดย ตุ๊กอุบลวรรณ ธรรมสุจริต ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 16 น.ถึงเวลา 17 น.ที่คลื่น FM 90.50 MHz สวท.หนองคาย สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะด้วยงานเพลงที่มีชื่อว่าฤดูหนาวนะคะสำหรับวงพาราดอกค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยอากาศก็ ที่หนองคายฝนตกนะคะแล้วก็ฝนตกก็ยาวมาจนถึงประมาณช่วงเที่ยงบ่ายๆก็ยังมีเปาะแปะเปาะแปะลงมาบ้างเล็กน้อยนะคะทำให้อากาศในวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเย็นนิดนึงนะคะก็ขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพด้วยค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Share Story นะคะประจำวันพฤหัสบดีที่ 23 พฤษภาคม 2567 นั่นเองค่ะก็ขอขอบพระคุณสำหรับแฟนคลับนะคะที่โทรกันขอเพลงเข้ามาไว้แล้วนะคะเดี๋ยวก็จะทยอยเปิดให้ตามลำดับเลยค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะมาถึงเรื่องแรกก่อนที่นำมาฝากกันนะคะ จะมีข่าวดีค่ะสำหรับเด็กไทยบ้านเราที่เป็นกลุ่มเด็กพิการนะคะเพราะว่าเขาจะมีการแข่งขันในด้านของเทคโนโลยีค่ะแล้วก็จะนำเด็กกลุ่มนี้เนี่ยไปแข่งที่ในระดับต่างประเทศต่อไปเลยค่ะ ซึ่งทางด้านของนางณัฐอรอินดีศรีนะคะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจากกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการค่ะท่านได้มีการกล่าวในกิจกรรมนะคะค่ายคัดเลือกเยาวชนพิการไทยเพื่อเตรียมความพร้อมและก็คัดเลือกเยาวชนพิการไทยที่มีความรู้ความสามารถทางด้านของเทคโนโลยีและก็สารสนเทศค่ะไปร่วมการแข่งขันแล้วก็ท้าทายความสามารถนะคะทางด้านของเทคโนโลยีสารสนเทศในระดับสากลค่ะซึ่งจะมีการจัดขึ้นนะคะในระหว่างวันที่ 14-19 ตุลาคม 2567 ค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะเขาจะไปแข่งกันที่สาธารณรัฐฟิลิปปินส์เลยค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งจะมีการคัดเลือกเยาวชนนะคะที่มีศักยภาพแล้วก็มีความสามารถทางด้านของเทคโนโลยีสารสนเทศที่ได้กำหนดไว้ใน4การแข่งขันประเภทด้วยกันค่ะมีด้านไหนบ้างคะก็คือด้านแรกค่ะคือด้านของ E2 Challenge นะคะซึ่งจะเป็นการประเมินความสามารถในการใช้โปรแกรม Microsoft Office ค่ะอย่างเช่นโปรแกรม Word Excel PowerPoint เป็นต้นนะคะด้านที่2ค่ะคือด้านของ eLife Map Challenge จะเป็นการฝึกการใช้เว็บ browsing ต่างๆพวก Google Chrome พวก Internet Explorer ประมาณนี้นะคะด้านที่3ก็คือจะเป็นเรื่องของ e-content Challenge ค่ะจะเป็นการประเมินความสามารถในการตัดต่อแล้วก็สร้างวิดีโอซึ่งใช้โปรแกรม Movie Maker ค่ะและด้านสุดท้ายนะคะที่จะมีการแข่งขันกันก็คือด้าน e-creative Challenge นั่นเองซึ่งจะเป็นการใช้โปรแกรม Scratch นะคะซึ่งถือว่าเป็นโปรแกรมการออกแบบในเรื่องราวแล้วก็การเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์นะคะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยก็จะมี IT จะมีหุ่นยนต์เข้ามาแทนที่ของการใช้ ด้วยคนเนี่ยมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีความสำคัญนะคะซึ่งภายใต้หัวข้อที่กำหนดแล้วก็วิชา IoT ซึ่งเป็นการคิดนวัตกรรมสำหรับคนพิการโดยเฉพาะค่ะแล้วก็จะมีการใช้เทคโนโลยีที่เชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ตมาใช้กับอุปกรณ์ช่วยเหลือคนพิการค่ะซึ่งผู้เข้าแข่งขันนะคะก็จะได้มีการฝึกฝนความสามารถในความคิดสร้างสรรค์อย่างมีเหตุมีผลนั่นเองค่ะ ซึ่งจากข่าวนี้นะคะเราก็จะเห็นได้ค่ะว่าทุกคนในสังคมเลยไม่ว่าจะเป็นวงการไหนนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นประเทศใดก็ดีทั้งประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศก็ดีค่ะเราทุกคนไม่เคยที่จะทอดทิ้งคนพิการให้อยู่ลำพังเราทุกคนพร้อมที่จะสนับสนุนแล้วก็ผลักดันนะคะแล้วก็ให้โอกาสกับคนพิการทุกคนเพราะว่าทุกๆคนค่ะก็คือจะมีความเท่าเทียมเหมือนกันหมดนั่นเองค่ะ แล้วช่วงนี้นะคะเราจะไป ฟังเพลงกันสักครู่ก่อนเพราะว่าเมื่อสักครู่พี่เก๋โทรมาพี่เก๋คนสวยนะคะโทรมาขอ2เพลงเลยก็เดี๋ยวจะพาคุณผู้ฟังไปฟังเพลงกันยาวๆเลยค่ะ ขอบคุณงานเพลงที่แนะนำกันเข้ามานะคะจากพี่เก๋คนสวยค่ะวันนี้พี่เก๋ของเรามาในสไตล์ที่เป็นสาว เชิดสาวเลิศนะคะคือฉันไม่ได้ร้องไห้เสียน้ำตาให้เธอนะคะแต่ว่าฉันร้องไห้ให้กับใบไม้ให้กับท้องฟ้าต่างหากนี่พี่เก๋บอกมาแบบนี้นะคะ เอาละค่ะมาถึงช่วงที่2ของรายการ Share Story นะคะกับดิฉันตุ๊กอุบลวรรณธรรมสุจริตค่ะ เมื่อวานค่ะคุณผู้ฟังใครที่ไปทำบุญไหว้พระที่ไหนกันมาบ้างโทรมาบอกเล่าสู่กันฟังหน่อยนะคะ เมื่อวานเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาแล้วใช่ไหมคะวันนี้ค่ะก็เป็นวันสำคัญเหมือนกันเพราะว่า วันนี้นะคะคือเป็นวันที่23 พฤษภาคมใช่ไหมคะมีการกำหนดค่ะให้เป็นวันเต่าโลกนั่นเองหลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะวันนี้ก็เลยมีเรื่องราวนี้มาเล่าให้กันฟังค่ะ เพราะว่าซึ่งในประเทศไทยนะคะต้องเกริ่นก่อนค่ะว่าในประเทศไทยบ้านเราเนี่ยก็จะพบว่ามีการวางไข่ของเต่าทะเลถึง4ชนิดด้วยกันค่ะทั้งเต่ามะเฟืองเต่าหญ้าเต่าดนุนะคะแล้วก็เต่ากระใช่ไหมคะซึ่งก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะที่บรรดาเต่าต่างๆทั้งหลายเนี่ยพากันมาเลือกวางไข่ที่ท้องทะเลไทยทำให้เรารู้ว่าทะเลบ้านเราเนี่ยก็มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ แต่ว่าในข่าวร้ายค่ะคุณผู้ฟังในข่าวร้ายก็มักจะมีมาพร้อมกับข่าวดีเพราะว่าเนื่องจากอากาศที่ร้อนมากๆเลยในปีนี้นะคะที่บ้านเราเนี่ย ก็ถือว่าทวีคูณมากๆเลยค่ะจนทำให้น้ำทะเลเนี่ยเกิดวิกฤตใหญ่เกิดปะการังฟอกขาวนะคะแล้วก็อุณหภูมิในน้ำทะเลเนี่ยสูงขึ้นมากๆเลยทำให้สัตว์ทะเลต่างๆเริ่มทนไม่ไหวค่ะ บางก็มีตายลงก็เยอะนะคะบางส่วนก็มีหนีห่างออกไปจากท้องทะเลไทยซึ่งสาเหตุหลักก็มาจากมนุษย์เองนี่แหละที่เป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำให้สัตว์ทะเลเริ่มลดลงค่ะก็มีการใช้เครื่องมือจับปลาต่างๆมีการลากอวนต่างๆสร้างมลพิษต่างๆทิ้งขยะพลาสติกลงในทะเลบ้างแบบนี้นะคะ แล้วก็บ้างก็มีการล่าเต่าเพื่อการซื้อขายส่วนต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นไข่เต่าก็ดีเนื้อเต่าก็ดีหรือแม้แต่ผิวหนังของเต่าแล้วก็กระดองเต่านะคะแล้วก็รวมทั้งเรื่องของการทิ้งขยะที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่แล้วก็เรื่องราวของการสัญจรไปมาของเรือแบบนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็อีกหลายสิ่งหลายอย่างค่ะที่มนุษย์อย่างพวกเราเนี่ยได้ทำลงไป โดยที่อาจจะลืมคิดไปว่าสิ่งที่พวกเราทำไปเนี่ยมันอาจจะกระทบกับสัตว์ต่างๆที่อยู่ในท้องทะเลนะคะ อาจจะสร้างผลเสียอาจจะสร้างความเสียหายให้แก่ไม่แค่เต่าค่ะแต่ว่าทั้ง สัตว์น้อยใหญ่ในทะเลอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ซึ่งเต่าเองเนี่ยก็ถือว่ามีความสำคัญนะคะต่อระบบนิเวศมากกว่าที่เราคิดค่ะคุณผู้ฟังเพราะว่าที่ไหนที่มีเต่าน่ะแปลว่าที่นั่นน่ะอุดมสมบูรณ์แล้วก็การมีเต่าอยู่ในท้องทะเลนะคะก็สามารถที่จะรักษาความสมดุลของห่วงโซ่อาหารให้กับท้องทะเลได้ค่ะ แล้วก็รวมทั้งการเดินทางมาหลายพันไมล์ข้ามมหาสมุทรของเต่าทะเลนะคะก็ถือว่ามีส่วนช่วยกระจายความหลากหลายของสัตว์ต่างๆแล้วก็ช่วยควบคุมปริมาณของแมงกระพรุนควบคุมปริมาณของฟองน้ำทะเลนะคะแล้วก็ช่วยรักษาพื้นหญ้าทะเลให้แข็งแรงมากขึ้น ทำให้พืชเจริญเติบโตอย่างสวยงามเนินทรายต่างๆที่เต่ามาทำรังนอกจากจะมีการวางไข่แล้วนะคะเต่าเองเนี่ยยังช่วยในเรื่องของสารอาหารที่ดีแก่ท้องทะเลทรายแก่พื้นทรายแล้วก็ยังช่วยบังช่วยทำให้แนวปะการังของเราเนี่ยยังคงความสวยงามและก็แข็งแรงนั่นเองค่ะ จนเมื่อปีพุทธศักราช 2543 นะคะก็จะมีบุคคลสองท่านค่ะคือซูซานเทลเลมนะคะแล้วก็คุณมาเชลทอมสันเนี่ยซึ่งเป็นชาวอเมริกันทั้งสองคนเลยมีการร่วมกันตั้งองค์กรขึ้นมาในชื่อองค์กรที่ว่า American Turtles Resource นั่นเองนะคะซึ่งอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งตั้งขึ้นมาแล้วก็มีวัตถุประสงค์ในการที่จะอนุรักษ์แล้วก็ช่วยเหลือเต่าบกรวมถึงเต่าทะเล แล้วก็พวกสัตว์ต่างๆที่มีจำนวนลดลงทุกปีทั่วโลกค่ะ จนกระทั่งองค์กรนี้นะคะได้มีการเล็งเห็นถึงความสำคัญของการอนุรักษ์เต่าแล้วก็เต่าทะเลค่ะแล้วก็ต้องการที่จะปลูกฝังจิตสำนึกแล้วก็สร้างองค์กรความรู้ในเรื่องของเต่าให้กับประชาชนทั่วโลกเนี่ย ได้รับรู้ถึงคุณค่าของเต่า เขาก็เลยมีการกำหนดขึ้นมานะคะว่าวันที่ 23 พฤษภาคมของทุกปีเนี่ยเป็นวันเต่าโลกหรือว่า World Turtle Day นั่นเองค่ะแล้วก็มีการเฉลิมฉลองมาตั้งแต่วันที่ 23 พฤษภาคม 2545 หรือว่า 22 ปีมาแล้วนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยคือไม่ได้มีแค่ปีนี้ปีแรกมีมายาวนานถึง 22 ปีแล้วค่ะ ทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะหาบ้านให้เต่าได้มากกว่า 4,000 ตัวแล้วก็ช่วยหน่วยงานในการบังคับใช้กฎหมายในท้องถิ่นในการปกป้องที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติของเต่าแล้วก็ดูแลเต่าเนี่ยเมื่อมีความเจ็บป่วยนั่นเองค่ะ ในขณะที่บ้านเรานะคะเป็นยังไงบ้านเราก็มีการรณรงค์นะคะแล้วก็อนุรักษ์เต่าแล้วก็มีการประกาศค่ะให้เต่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองมีกฎหมายห้ามล่าห้ามครอบครองห้ามค้าขายนะคะแล้วก็ห้ามนำเข้าและห้ามส่งออกแล้วก็มีการประกาศพื้นที่อนุรักษ์เพื่อคุ้มครองเต่าด้วยค่ะ และที่ประเทศไทยบ้านเราเองนะคะก็มีการแพร่กระจายของเต่าทะเลเนี่ยจำนวน5ชนิดด้วยกัน แต่กลับพบการวางไข่ของเต่าทะเลเพียงแค่4ชนิดเท่านั้นค่ะก็คืออย่างที่ได้กล่าวไปก็คือมีเต่ามะเฟืองเต่าหญ้าเต่าดนุแล้วก็เต่ากระ ทำให้ปัจจุบันนะคะเหลือแหล่งวางไข่เต่าทะเลที่สำคัญเนี่ยเพียงแค่10แห่งเท่านั้นค่ะ ซึ่งแหล่งวางไข่ที่ใหญ่ที่สุดก็จะอยู่ที่บริเวณหมู่เกาะครามนะคะแล้วก็รองลงมาอยู่ที่หมู่เกาะสีมิลันนั่นเองค่ะ ซึ่งคุณผู้ฟังทราบไหมคะว่ากระดองเต่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของโครงกระดูกเต่านะคะแล้วก็กระดองเต่าเนี่ยจะเชื่อมต่อกับร่างกายของเต่าเลยค่ะไม่ได้แยกออกมาจากลำตัวของเต่าเหมือนในการ์ตูนนะคะคือเหมือนในการ์ตูนที่ตุ๊กเคยดูเนี่ยจำได้เนาะจะเป็นตัวเต่าใช่ไหมคะที่ไม่มีกระดองแล้วเขาก็จะไปหากระดองเปล่าๆเอามาสวมใส่อันนั้นคือไม่ใช่นะคะอันนั้นคือในการ์ตูนเนาะ แล้วก็เต่าเนี่ยเป็นสัตว์เลือดเย็นค่ะแล้วก็เป็นหนึ่งในสัตว์ที่เก่าแก่มากที่สุดในโลกด้วย แล้วก็สายพันธุ์แรกนะคะได้ถือกำเนิดขึ้นมาเมื่อประมาณ200ล้านปีก่อนค่ะ โอ้ก็อายุยาวนานมากเลยนะคะเนี่ย แล้วก็เต่าเองนะคะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศแล้วก็มีแนวโน้มนะคะที่จะลดลงในทุกๆปีด้วยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังถือว่าเป็นสัตว์ที่ถูกคุกคามจากการล่าเนื้อแล้วก็กระดองอย่างผิดกฎหมายนะคะเพื่อให้เป็นการตระหนักถึงเต่าแล้วก็มีการระลึกถึงความสำคัญของเต่าในวันเต่าโลกนี้นะคะตุ๊กก็เลยมีการนำเรื่องราวมาแบ่งปันให้กับคุณผู้ฟังได้รับทราบกันนั่นเองค่ะ เมื่อสักครู่นะคะพี่ต้อยขออภัยค่ะพี่ต้อยจากวัดไฮโศกโทรมาขอเพลงแล้วก็มีการแซวด้วยนะเมื่อวานที่ตุ๊กบอกว่า นิ้วลั่นใช่ไหมคะที่ว่าท่อนเพลงหายไป2ท่อนนะคะวันนี้จะไม่ให้ลั่นแล้วค่ะจะให้ฟังแบบเต็มๆเลยนะคะซึ่งพี่ต้อยก็ขอมา2เพลงเหมือนกันเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันสักครู่ก่อนค่ะ คุณกำลังรับฟังรายการ Share Story รายการดีๆมีไว้เพื่อคุณ ดำเนินรายการโดยตุ๊กอุบลวรรณธรรมสุจริต ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 16 น.ถึงเวลา 17 น.ที่คลื่น FM 90.50 MHz สวท.หนองคาย
คุณครับ คุณอาทิตย์ส่งต่อสิ่งดีๆมาให้ คุณน้ำก็ส่งต่อรอยยิ้มมาด้วย และคุณต้นไม้ส่งต่ออนาคตที่สดใส พวกเขาฝากเรามาส่งต่อให้คุณปตท.ไม่เคยหยุดจุดพลังเพื่อส่งต่อความสุขด้วยพลังงานทดแทนเพื่ออนาคต วิทยาศาสตร์เพื่อชีวิต และป่า2 ล้านไร่พร้อมพื้นที่สีเขียวเพื่ออากาศบริสุทธิ์ปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
45 ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต ประเทศไทยได้รับผลกระทบจากสถานการณ์วิกฤตราคาพลังงานเกิดขึ้นทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ตึงเครียดในหลายภูมิภาคทั่วโลกอัตราแลกเปลี่ยนค่าเงินบาทอ่อนค่าลงหลายประเทศเข้าสู่ฤดูร้อนส่งผลให้ความต้องการใช้พลังงานเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจากสถานการณ์เหล่านี้ล้วนเป็นสาเหตุที่ทำให้ราคาน้ำมันสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งราคาน้ำมันดิบและค่าไฟฟ้าที่ปรับตัวสูงขึ้นปตท.จึงอยากเชิญชวนทุกคนมาร่วมใจกันประหยัดพลังงานซึ่งก็ทำได้หลายรูปแบบมีวิธีมากมายแต่จะเกิดผลได้ง่ายๆแค่ลงมือทำเลือกใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่ได้รับฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 เปิดแอร์ 26-27 องศาและพัดลมพร้อมกันเพื่อกระจายความเย็นทั่วพื้นที่ซึ่งจะทำให้แอร์ใช้ไฟน้อยลงใช้หลอดไฟ LED ที่มีกำลังวัตต์ที่เหมาะสมแทนการใช้หลอดไฟธรรมดาถอดปลั๊กและปิดสวิตช์ทุกครั้งที่เลิกใช้งานเครื่องใช้ไฟฟ้าแค่ช่วยกันประหยัดพลังงานทั้งน้ำมันและไฟฟ้าใช้อย่างคุ้มค่าให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนอกจากจะลดค่าใช้จ่ายของเราแล้วยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในภาพรวมของประเทศ 45 ปีปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต
ขอบคุณงานเพลงที่แนะนำกันเข้ามานะคะจากคุณต้อยวัดหายโศกค่ะในเพลงเรามีเรานะคะแล้วก็ไดอารี่สีแดงจากคุณแหวนทิติมานั่นเองค่ะก็เป็นเพลงเพราะๆที่นำมาฝากกันนะคะส่วนใครที่อยากจะโทรมาขอเพลงนะคะก็สามารถที่จะโทรกันเข้ามาได้ค่ะที่เบอร์ 042-411-805 นะคะถ้าหากว่าวันนี้เปิดไม่ทันก็จะมาเปิดให้ในวันถัดไปนั่นเองค่ะ เอาละค่ะมาถึงเรื่องราวสุดท้ายที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะเพราะว่าในหลายพื้นที่เนี่ยก็จะมีเรื่องของฝนตกใช่ไหมคะแน่นอนแหละว่าเราก็ต้องดูแลเรื่องของ อาการเป็นหวัดอาการภูมิแพ้อาการต่างๆก็ระวังอย่าโดนฝนมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นหวัดเป็นไข้กันไปเนาะแต่ว่าเรื่องของโควิด -19 ค่ะคุณผู้ฟัง ก็ยังคงต้องระมัดระวังกันอยู่นะคะโดยเฉพาะในกลุ่มของ608ค่ะเพราะว่าล่าสุดนะคะทางด้านของนายแพทย์ธงชัยกีรติหัตถยากรค่ะท่านเป็นอธิบดีกรมควบคุมโรคนะคะท่านบอกว่าการติดตามโรคโควิด -19 ในประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยพบว่าในตอนนี้นะคะก็ยังคงมีลักษณะการระบาดเป็นฤดูกาลค่ะที่ยังคงสัมพันธ์กับช่วงกิจกรรมการรวมกลุ่มกับคนจำนวนมากนั่นเองนะคะซึ่งก็คาดว่าจำนวนการป่วยรายสัปดาห์จะยังคงมีการเพิ่มขึ้นค่ะแล้วก็น่าจะสูงสุดในช่วงของเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมนั่นเองนะคะ ซึ่งในปัจจุบันเองค่ะก็พบว่ามีอัตราการป่วยตายในภาพรวมเนี่ยเท่ากับร้อยละ 0.04 ค่ะซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีนะคะเพราะว่ายังอยู่ในเกณฑ์น้อยเมื่อเปรียบเทียบกับอัตราป่วยตายในช่วงการระบาดของสายพันธุ์เดลต้าซึ่งก็จะสะท้อนว่านะคะความรุนแรงของโควิด -19 เนี่ยลดลงค่ะเนื่องจากมีภูมิคุ้มกันในระดับของประชากรแล้วก็จากที่ทุกๆคนเนี่ยร่วมกัน จากที่ทุกคนเนี่ยก็พากันฉีดวัคซีนต่างๆด้วยใช่ไหมคะแล้วก็มีการร่วมกันกับสายพันธุ์ที่ไม่รุนแรงด้วยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะในเรื่องของอัตราป่วยตายเฉพาะในกลุ่มผู้ป่วยในเท่ากับร้อยละ 0.7 ซึ่งก็จะลดลง 3 เท่าค่ะเมื่อเทียบกับปี 2566 นะคะก็จะมีการสะท้อนให้เห็นค่ะว่าภาระโรคในปัจจุบันยังไม่ก่อให้เกิดปัญหาเชิงระบบการรักษาพยาบาลค่ะเพราะว่าในโรงพยาบาลทั่วประเทศไทยเนี่ยก็ยังคงมีศักยภาพในการดูแลผู้ป่วยได้อย่างดีนั่นเองค่ะ แต่ก็ยังต้องเน้นย้ำนะคะในกลุ่มของ 608 ซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงค่ะให้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 อย่างเคร่งครัดนะคะเมื่อคุณเข้าไปในสถานที่เสี่ยงไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือแม้แต่ในบางท่านเนี่ยต้องไปรับส่งลูกหลานใช่ไหมคะต้องไปรับส่งหลานก็ในโรงเรียนต่างๆหรือว่าห้างสรรพสินค้าเป็นต้นนะคะและที่สำคัญค่ะเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด -19 นะคะเพื่อลดความเสี่ยงในการสัมผัสเชื้อค่ะแล้วก็สามารถที่จะติดตามข้อมูลสถานการณ์โรคต่างๆได้ซึ่งถือว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะคะ จากเว็บไซต์ของกรมควบคุมโรคค่ะก็คือ https://ddc.moph.go.th นะคะหรือว่าถ้าสงสัยตรงไหนโทรไปที่สายด่วนกรมควบคุมโรค1422ได้เลยค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาของรายการ Share Story แล้วนะคะก็เดี๋ยวจะพาคุณผู้ฟังเนี่ยไปฟังเพลงกันยาวๆเลยนะคะก็ช่วงนี้ก็ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพให้ดีด้วยค่ะแล้วก็มาพบกันได้ใหม่นะคะในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 4 โมงเย็นจนถึง 5 โมงเย็นค่ะวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ